อ่ะโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม อาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วมหิงสานะครับวันนี้เนี่ยจะเป็น โค้งสุดท้ายแล้วฮะเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับที่สุดในรอบปีเลย นะครับคืออาจารย์รวบรวมมาตั้งแต่ต้นปีเลย นะครับเพราะหลายคนเนี่ยถามว่าอาจารย์ มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยออกข้อสอบไปแล้วหรือเปล่าวันนี้ก็จะมาเก็บให้เรียบเลยนะครับตั้งแต่มกรามาจนถึงวันนี้ฮะธันวาคมนะครับ สำหรับท่านใดนะที่ต้องการภาคขอไข่นะครับให้พิมพ์ชื่อตำแหน่งรีบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ วิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับนักทรัพย์นะพัฒนาชุมชน นะธุรการนะครับใครอยากได้แนวข้อสอบภาคขอไข่อะไรเนี่ย พิมพ์มาบอกอาจารย์ยอดด้านล่างเลยนะครับแล้วกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอาจารย์จะเอามาลงไว้ให้ในนี้ฮะในช่อง YouTube นะครับก็เอาไปโหลดอ่านหน้าห้องสอบได้เลย นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะฮะสำหรับเหตุการณ์ปัจจุบันล่าสุดเลยฮะรวบรวมมาตลอดทั้งปี นะครับ2064นะครับวันนี้ก็ เอกสารชุดนี้เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มนะฮะของ การติวนะครับ หลายคนถามว่าทันไหมเอ่ยก็ ถ้ายังเข้าอยู่เนี่ยก็กดด้านล่างได้นะยังทันอยู่นะครับโอเคแต่เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเริ่มอธิบายก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในรายละเอียดเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยฮะ ล่าสุดนะฮะเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับก็ นะออกข้อสอบหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่นะถ้าข้อสอบออกทันก็น่าจะออกได้นะครับถามว่าผู้ใดเนี่ยลาสิกขาแล้วฮะไม่ไหวแล้วครับ กอไก่ฮะพระมหาไพวันฮะ ขอไข่ครับพระมหาสมปองฮะ คอควายพระพยอมครับหรืององูฮะ พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี นะครับนี่ล่าสุดเลยฮะบอกว่าลาสิกขาออกมาแล้วกลายเป็นทิศและทิศศึกใหม่ นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ฮะเป็นพระมหาไพวันนะครับวันนี้ก็ลาสิกขาออกมาแล้วนะกลายเป็นทิศไพวันนะครับนะ โอเค ต่อมาครับข้อที่2ฮะข้อนี้น่าจะออกข้อสอบมาถ้าข้อสอบออกไม่นานแล้วนะ เรือเอเวอร์กรีเวนฮะเกยตื้นที่ใดฮะ อาจารย์ก็ลงไว้หน้าเพจตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวนะครับหลายหลายเดือนนะฮะ นะครับอ้าวตอบเลยฮะ คลองถมคลองเตยคลองตันหรือคลองสุเอตฮะ หลายคนบอกเอ๊ะอาจารย์มีคลองอื่นอีกไหมเนี่ยนะฮะโอเคครับคำตอบคือข้ององูฮะคลองสุเอตนะครับเป็น คลองที่เชื่อมระหว่างทวีปนะฮะซึ่งคลองนี้ก็ใช้ในการเดินทางสัญจรในการค้าขายเนี่ยนะครับเป็นประจำนะครับก็ไปเกยตื้นติดอยู่หลายวันจนทำให้เรือบริเวณนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ไปไหนมาไหนได้นะครับก็เป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่งนะครับ ต่อมาครับข้อที่3ฮะโครงการเราชนะหลายคนลืมไปแล้วนะ ซึ่งเราชนะเนี่ยฮะค่าครองชีพเขาให้เงินเท่าไหร่ฮะวงเงินนะ 7,000 8,000 9,000 หรือ 10,000 บาทฮะ สำหรับเราชนะนะครับ อ่ะคำตอบดูตรงนี้ฮะตอบข้อกอไก่ครับเอาวงเงินทั้งหมดเนี่ย 7,000 บาท นะครับใครจำได้ฮะช่วงต้นปีที่มีโควิดแบบ กำลังแบบโอ้โหแรงๆอะครับนั่นแหละฮะต้องรีบ ลงทะเบียนกันใช่ไหม ใช่ไหมฮะเป็นโครงการของรัฐบาลที่ช่วยเหลือประชาชนถูกไหมฮะ ข้อต่อมาครับอ่ะเราชนะครับโครงการเราชนะเนี่ยให้ประชาชนลงทะเบียนครับเป็นเงินเยียวยากี่บาทฮะ ที่ว่าได้เงินเยียวยาครับกอไก่ 2,000 ขอไข่ 2,500 คอควาย 3,000 งองู 3,500 คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อที่4เนี่ยตอบข้ององูฮะ จำไว้นะครับเดี๋ยวเวลาไปสอบถ้าเกิดเขาย้อนเอาตัวนี้มาถามจะได้ตอบได้ 3,500 บาทนะเป็นเวลา2เดือนนะครับรวมแล้วเนี่ยก็คือ 7,000 นะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับแป๊บเดียว เต็มใช่ไหมฮะ วันที่18กุมภาพันธ์เนี่ยเห็นไหมต้นปีนะครับอาจารย์ก็รวบรวมมาให้สรุปแล้วเนี่ยมีคนลงทะเบียนกว่า7ล้านคน นะครับได้เงิน 3,500 2 เดือนก็ 7,000 นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต่อมาครับพลเอกนะอาวุโสมินออนไลน์ฮะ ออนไลน์เนี่ยฮะเป็น ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับทำรัฐประหารและยึดอำนาจฮะ ของพม่าครับวันไหนฮะ อันนี้ก็น่าออกข้อสอบเรื่องต่างประเทศแล้วเป็นเรื่องใหญ่ ที่แบบเกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย1กุมภาพันธ์ครับ2กุมภาพันธ์ฮะ3กุมภาพันธ์หรือ4กุมภาพันธ์ฮะตัวเลือกข้อไหนดีเอ่ย มินออนไลน์ฮะรัฐประหารที่พม่าและทุกวันนี้ก็ยังมีการประท้วงกันไม่หยุดนะครับก็ยังต่อสู้กันไม่หยุด นะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ฮะจำไว้ครับวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับข่าวล่าสุดเนี่ยนะก็คือมีการแบบลงโทษเนาะองซานซูจีนะครับจำคุกเป็นเวลาถ้าผมจำไม่ผิดคือ4ปีมั้ง นะข้อหาที่หลังจากโดนที่รัฐประหารเนี่ยนะครับ โอเคต่อมาครับข้อ6ฮะอ่ะมาทวนความนิดนึงฮะแอปพลิเคชันใดเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ฮะ กอไก่เราชนะ ขอไข่หมอชนะ คอควายหมอพร้อมหรืององูครับใกล้มือหมอ นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็แบบเนาะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันใช่ไหมฮะก็ต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปตัวนี้แหละ นะครับอ้าวเฉลยฮะคำตอบคือข้อคอควายครับจำให้แม่นเลยนะ หมอพร้อมครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สื่อสารประชาชนนะเกี่ยวกับวัคซีนนะครับเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดตอนวันที่เท่าไหร่ฮะใครจำได้บ้างเริ่มดาวน์โหลดตั้งแต่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโอเคเนาะอ้าวต่อมาครับข้อที่7นะฮะ ข้อใดคือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับในรูปแบบการสนทนา ขีดคำว่าการสนทนาครับการสร้างปฏิสัมพันธ์นะโดยผ่านชุมชนทางเสียงขีดชุมชนทางเสียง กอไก่ครับคืออะไรเอ่ยบิตคอยใช่ไหม ขอไข่อะไรฮะ Shopee คอควายมาเมตาเวิร์สงองู Clubhouse ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้แพลตฟอร์มตัวนี้ นะครับแต่มันมีอะไรฮะมีแบบพี่โทนี่ใช่ไหมใครรู้จักบ้างโทนี่ โทนี่กับโทนาฟหรือเปล่า นะฮะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ฮะก็เลยทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบแพร่หลายกันโดยมากแล้ว คำตอบคือข้ององูครับ Clubhouse ฮะเป็นแอปพลิเคชัน นะครับที่สามารถเข้าไปพูดคุยนะฮะโดยเน้นทางการแบบใช้เสียงเป็นหลักนะครับ แต่ถ้า YouTube เนี่ยมันจะเป็นวิดีโอใช่ไหม Bitcoin คืออะไรฮะสกุลเงินดิจิตอลนะครับตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ Shopee เป็นอะไรฮะเป็นแอปพลิเคชันในการซื้อขายของออนไลน์นะครับส่วน Metaverse เนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ Facebook จะทำนะครับ และ Facebook ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Meta ด้วยนะครับผม ได้อยู่เนาะ ต่อมาข้อ8นะฮะในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ นะโควิดนะ ติดจาก สายพันธุ์อินเดียเนี่ยติด จากที่ใดฮะอะไรเป็นคลัสเตอร์หลักฮะ ช่วงนั้นนะช่วงพฤษภาครับ ก็ไก่สนามมวยจำได้ไหมฮะสนามมวย ขอไข่ตลาดขากุ้ง คอควายผับทองหล่อครับหรืององูฮะแคมป์คนงาน นะฮะอันนี้ก็ต้องทวนความจำนิดนึงนะครับคำตอบที่ถูกต้องตอบข้ององูฮะช่วงนั้นนะพฤษภาคมจะเป็นแคมป์คนงานนะครับแล้วสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ นะครับ ต่อมาครับข้อ9ฮะมติผ่านฉลุยฮะการกู้เงินครับเอามาแก้ปัญหาโควิดนะกี่บาทครับ เรื่องนี้ออกข้อสอบบ่อยนะฮะเรื่องของกู้เงินเอามาแก้โควิดเนี่ย นะเป็นเรื่องทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงนะครับคำตอบมีกอไก่5แสนล้านขอไข่6แสนล้านคอควาย7แสนล้านหรืององูครับ8แสนล้าน คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับ5แสนล้านนะครับ ต่อมาครับข้อที่10ฮะอ้าวมาดูเรื่องของนายกบ้างฮะนี่น่าจะออก นายกครับเตรียมเปิดประเทศในกี่วันนะ อันนี้คือย้อนไปนะครับกอไก่บอก100วันนะ ขอไข่บอก110วันคอควายบอก120วัน งองูบอก130วัน นะครับณวันนั้นเนี่ยนะฮะเราก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ อะไรจะเปิดประเทศใช่ไหมตอนแรกเราล็อกดาวน์จะปิดประเทศ นี่จะเปิดประเทศนะครับ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายฮะทวนความจำนะเปิดประเทศภายใน120วันนะครับ แต่ถ้าถามนะวันนี้ก็คือค่อยๆเปิดใช่ไหมยังไม่ได้เปิดแบบเต็มที่นะครับแต่ก็ถือว่าเปิดแล้วนะทำตามคำพูดนะครับ11ฮะจังหวัดแรกครับที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบ sandbox นะ sandbox คือเป็นอะไรนะกระบะทรายใช่ไหมของทรายปราสาททรายใช่ไหม คือ scene ทุกอย่างแล้วก็นักท่องเที่ยวมาลงใช่ไหม ที่ไหนฮะก็ไก่ภูเก็ต ขอไข่ชลบุรีนะครับคอควายเชียงใหม่หรืององูฮะกรุงเทพมหานคร จังหวัดไหนเลยจังหวัดแรกฮะที่เป็นโมเดลเขาเลยเนี่ยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องตอบข้อกอไก่ฮะก็เป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับก็มีดาราฮอลลีวูดมาใช่ไหมฮะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานะครับ ต่อมาครับ12ฮะในช่วงโควิดตอนนั้นฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีฮะสละเงินเดือนกี่เดือนครับ เพื่อแก้ปัญหาโควิดฮะ กอไก่บอก3เดือนนะฮะ ขอไข่บอกเท่าไหร่ฮะ6เดือนคอควายบอก9เดือนหรืององูว่า1ปีครับ12เดือน อ่ะคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อกอไก่ฮะสละเงินเดือนเป็นเวลา3เดือนนะครับเงินเดือนนายกเนี่ยนะก็อยู่ ที่ประมาณสัก 75,910 บาทนะครับเงินประจำตำแหน่งอีก 50,000 นะรวมแล้ว 120,000 นะครับ3เดือนก็ประมาณสัก 170,000 นะครับ โอเคทีนี้นะขอฝากนิดเดียวฮะสำหรับนะพรุ่งนี้ใครยังมีเวลานะครับใครที่ยังอยากจะเข้าอยู่นะฮะเข้ามาดูย้อนหลังแบบเจาะประเด็นนะครับวันพรุ่งนี้ ก่อนสอบเนี่ยผมจะไลฟ์สดนะฮะทุกอย่างให้อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะท่านก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจมานะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรีบดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มรีบเลยนะครับนะโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับผม โอเคอ่ะทีนี้เราไปกันต่อฮะ ไอข้อสอบตัวนี้ก็มีนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับอ่ะ13มา13เหตุระเบิดเพลิงไหม้ครับหลายคน น่าจะลืมไปแล้วเนาะ แต่เป็นข่าวดังมากนะครับเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับที่แบบ เนาะเกี่ยวกับความเป็นความตายนะของคนนะครับในพื้นที่เลยนะคือเหตุเพลิงไหม้ฮะโรงงานจำได้ไหม เป็นพลาสติกใช่ไหมฮะเกิดขึ้นที่ใดฮะ กอไก่ก็คือที่นนทบุรีครับขอไข่คือปทุมธานี คอควายสมุทรสาครและงองูสมุทรปราการ ประเทศไทยไม่ค่อยเผชิญเหตุอย่างนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ เรื่องของโรงงานไฟไหม้นะครับคำตอบคือข้ององูฮะเกิดเหตุที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับซอยกิ่งแก้วจำได้ไหมไฟไหม้กิ่งแก้วไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้วนะครับนะเป็นเม็ดพลาสติกนะครับก็มีการอพยพนะคนกว่า5กิโลเมตรตรงนั้นแล้วหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับแล้วกว่าจะควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดคือประมาณสัก 2-3 วันนะครับถึงจะโอเคขึ้น นะครับเนาะต่อมาครับ14ฮะอันนี้ก็น่าจะออกข้อสอบฮะใครครับคว้าเหรียญทองโอลิมปิกฮะล่าสุดนะของกีฬาเทควันโด กอไก่โสภิตาธนสารนะครับขอไข่สุกัญญาศรีสุราชนะครับคอควายพานิพักษ์นะฮะวงพัฒนกิจหรืององูครับประภาวดีเจริญรัตน ถารากุล โอลิมปิกครับ ที่โตเกียวเนาะ ปี 2020 ฮะได้เหรียญทองครับ นะฮะสร้างความ ปิติยินดีให้กับคนไทยนะฮะ ดีใจกันทั้งประเทศเลยนะครับได้โอลิมปิกเหรียญทอง คำตอบคือคอควายฮะน้องเทนนิสเนาะยังจำได้อยู่เนาะพานิพักษ์นะครับวงพัฒนกิจนะครับกีฬาคือเทควันโดนะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนขวัญเหมือนกันฮะคดีนะครับผู้กำกับมาใช้ถุงดำคลุมหัวครับนะฆ่านะครับผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นที่ใดฮะ กอไก่ลพบุรีครับขอไข่พิษณุโลกคอควายนครสวรรค์หรืององูฮะนครราชสีมา อันนี้ก็สะเทือนวงการเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการตำรวจเองหรือว่า นะ วงการทั่วไปนะครับโอ้โหโหดร้ายทั้งเลย นะคำตอบคืออะไรฮะคอควายหรือไหมจำได้ไหมฮะ ผู้กำกับสักท่านหนึ่งใช่ไหมขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะฮะ ค่ะทีนี้นครสวรรค์แล้วก็เกิดเหตุที่โรงพักนครสวรรค์เลยฮะอำเภอเมือง นะครับโอเคเนาะส่วนลพบุรีนี่อะไรฮะผอ.โรงเรียนใช่ไหมฆ่าชิงทองนะครับ โคราชอันนี้เป็นอะไรฮะจ่าข้างใช่ไหมเป็นทหารแล้วก็ไปยิงคนนะครับผ่านนะ ต่อมาครับ16ฮะอ้าวมาดูเรื่องอุทกภัยฮะอันนี้ก็ประจำปีเหมือนกันครับเดือนกันยายนฮะพายุอะไรเข้าครับ อ๋อเราก็ทำให้แบบเกิดอุทกภัยนะน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดนะครับ ที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมนะครับ กอไก่ขนุนขอไข่ปลาบึกคอควายหมาเล่าหรืององูเตียนหมู่ อันนี้ต้องจำได้นะครับหลายคนบอกโอ้โหผมก็โดนนะฮะ คำตอบคือข้อนะงองูถูกไหมครับ เตียนหมู่นะครับเนาะเดือนกันยายนนะแล้วในเดือนนี้มีพายุอีกแบบโหหลายๆลูกเลยนะครับแต่เราก็เอาลูกที่มันทำไมฮะ ที่มันแบบออกข้อสอบนะครับคือลูกที่มันรุนแรงมีผลกระทบมากที่สุดนะครับ ต่อมาครับ17ฮะอ่ะใกล้ตัวเข้ามาอีกนิดนึงฮะ เปิดประเทศเมื่อใดฮะนายกแถลงใช่ไหม1กันยายนครับ2นะฮะข้อขอไข่1ตุลาคมคอควาย1พฤศจิกายนหรืององูฮะ1ธันวาคม เปิดประเทศฮะ อ่ะโอเคครับคำตอบคือข้อคอควายฮะเราเปิดประเทศกันแล้วนะครับ1พฤศจิกายนนะครับผมปี64นะ แต่ไม่รู้จะปิดอีกเมื่อไหร่นะครับต้องรอดูต่อไปนะฮะ18ครับอะไรเอ่ย น้ำมันเบนดีเซลใช่ไหมเขาตึงราคาที่เท่าไหร่ฮะ กอไก่20บาทขอไข่เท่าไหร่25บาท คอควาย30บาทหรืององู35บาทฮะ ตึงราคาน้ำมันดีเซลครับ คำตอบคือคอควายฮะ คืออย่างนี้นะครับคือน้ำมันเนี่ยมันแพงใช่ไหมฮะตอนนี้รัฐตึงน้ำมันอยู่ที่30แต่มีข้อเรียกร้องจากรถบรรทุกใช่ไหมให้เหลือ25ลดราคาลงมานะครับนายกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเอา ไม่ต้องวิ่งรถบรรทุกอะเดี๋ยวเอารถทหารมาวิ่งแทนใช่ไหม ผักชีแพงก็ต้องไปปลูกในค่ายทหารนะครับอันนี้เหตุการณ์ปัจจุบันนะ ต่อมาข้อ 19 ฮะย้อนมานิดนึงฮะโจไบเดนนะครับเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะฮะก็เลยถามว่าเป็นคนที่เท่าไหร่นะครับ คำตอบคือข้อกอไก่ฮะเป็นคนที่46นะครับนะเป็นประธานาธิบดีคนที่46แล้วก็อายุมากที่สุดด้วยนะครับคืออายุตั้ง78ปีอ่ะ โจไบเดนตอนนี้แต่ก็ยังนะเป็นประธานาธิบดีได้ นะครับอ่ะแล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายครับข้อนี้เอาไว้หลังสุดเลยครับใหม่สุดเลยครับ โควิดตัวใหม่ฮะ B11529 ครับจำตัวเลขเอาไว้นะ ชื่ออะไรครับตอนนี้คนไทยติดแล้วนะฮะ คนแรกคือฝรั่งใช่ไหมคนแรกคือ ชาวสหรัฐอเมริกานะครับมาจากสเปน ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่4หรือคนที่3ไหมฮะ เป็นคนไทยครับเดินทางไปไนจีเรียมั้งฮะแล้วก็กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไก่เดลต้าขอไข่เบต้าคอควายแคปป้าหรืององูครับโอไมครอน คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะครับโอไมครอนนะครับนี่คือชื่อใหม่ ของเขานะฮะตัวใหม่นะครับผม โอเคฮะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสรุปไปเท่านี้นะครับสำหรับ ในรอบปีนะครับนะก็จะสั้นๆกระชับกระชับนะครับเนาะส่วนท่านใดที่กำลังจะเดินทางไปสอบนะครับหรือว่าตอนนี้ก็ ใกล้สอบแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ที่พักแล้วเนี่ย นะครับก็ ถ้าขอยังไม่มีหรือว่าอยากได้เพิ่มนะครับก็พิมพ์ภาคขอมาเนาะ พิมพ์ชื่อตำแหน่งนะภาคขอนะครับเช่น นักวิชาการศึกษาแบบนี้ฮะหรือว่า อะไรนะ ธุรการนะครับ ก็พิมพ์มาบอกเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะได้ลงไว้ให้นะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับติดตามไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเวลาแจ้งเตือนมันจะได้เด้งขึ้นมานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับได้บรรจุรับราชการกับทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ